สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคอีสานล่างจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในยามบ่ายของมื้อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะห้ามาเบิงประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะเรื่องพายุโคมปาซุนะคะเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของมื้อนี้นะคะพายุโซนร้อนกำลังแห้งโคมปาซูนะคะบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะคะคาดว่าสิเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะคะในช่วงของวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะสิเฮ็ดให้อ่อนกำลังลงตามลำดับและลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้ภาคอีสานล่างของเฮานะคะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ สำหรับร่องมรสุมที่พาดผ่านนะคะบริเวณภาคกลางตอนล่างภาค อีสานนะคะและภาคตะวันออกนะคะประกอบกับนะคะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแห้งนะคะที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยของประเทศไทยลักษณะเช่นนี้สิเฮ็ดให้ภาคอีสานล่างของเฮาจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ สำหรับสรุปลักษณะอากาศของภาคอีสานล่างของเฮาในมื้อนี้นะคะสิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่นะคะส่วนมากนะคะก็สิเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษอำนาจเจริญและอุบลราชธานีค่ะลมเป็นลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะอุณหภูมิสูงสุดในบ่ายมื้อนี้สิอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้าสิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ถัดมานะคะคาดหมายลักษณะอากาศในมื้อวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ตุลาคมนี้นะคะก็สิมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ค่ะประกอบกับมีฝนตกหนักในบางแห่งนะคะลมเป็นลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหลังจากนั้นในมื้อวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนะคะสิมีฝนฟ้าคะนองลดลงเหลือ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ลมเป็นลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดในช่วงนั้นสิอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงนั้นสิอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สุดท้ายนี้นะคะกสิขอฝากพ่อแม่พี่น้องดูแลเบิ่งแยงรักษาสุขภาพนะคะและระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากฝนฟ้าคะนองและ ฝนตกสะสมในช่วงนี้สำหรับมื้อนี้กสิขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่ในมื้ออื่นสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน